ชาวบ้านแห่ร่วมพิธีบวงสรวงไอ้จ้อยวัดไผ่แขก ได้เลขหางประทัด2ตัว3ตัวชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดไผ่แขกนะคะ หรือวัดอุทุมพรารามนะคะ อยู่ที่ ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีชาวบ้านกว่า 200 คนนะคะ เดินทางเข้าร่วมพิธีบวงสรวงอัญเชิญไอ้จ้อยวัดไผ่แขกนะคะ เพื่อประดิษฐานภายในศาลาชั่วคราวนะคะ หลังมีผู้โชคดีได้โชคได้ลาภนะคะ นิมิตฝันนะคะ แล้วก็นำไอ้จ้อยนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไอ้ไข่นะคะ มาถวายให้กับวัดนะคะ นี่เลยนะคะ ภายในงานจะเป็นแบบนี้นะคะ มีคนมาร่วมงานกันคึกคักนะคะ ปกติที่วัดไผ่แขกนี่ก็มีของเด็ดของดังเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะ อ่างน้ำมนต์นะคะ แล้วก็เทพทันใจนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีเซียมซียักษ์ด้วยนะคะ และล่าสุดนี้นะคะ มีไอ้จ้อยนะคะ ซึ่งทางวัดได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญไอ้จ้อยนะคะ ภายในงานนะคะ มีการนำผลไม้ขนมของเล่นชุดทหารเครื่องบวงสรวงหนังสติ๊กนะคะ แล้วก็จุดธูป บูชาไอ้จ้อยนะคะ แล้วก็ภายในงานนะคะ มีการจุดประทัดในพิธีด้วยนะคะ ซึ่งชาวบ้านนี่จ้องเลยนะคะ ซึ่งเลขหางประทัดที่จุดในวันนั้นคือเลข ได้เลขนี้นะคะ 886 กับ 82 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ว่ากันว่านี่พอเลขหางประทัดตกนี่ ชาวบ้านนี่รีบหยิบโทรศัพท์เลยนะคะ รีบไปมุงดู แล้วก็ เอามาส่องมาดูเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลข 886 กับ 82 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่างคนต่างรีบเลยนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงในวัดนะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ พระครูวินัยทรดุสิตสุจินโน หลวงปู่ดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขกนะคะ กล่าวว่าสาเหตุที่สร้างกุมารไอ้จ้อยหรือไอ้จ้อยนะคะ ขึ้นมาเนื่องจากกุมารที่วัดไผ่แขกได้ไปเข้าฝัน ให้โชคญาติโยมรายหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งมีความศรัทธาที่วัดไผ่แขกมาก ทำให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ จึงรับปากเป็นเจ้าภาพจัดสร้างไอ้จ้อย แล้วก็นำมาถวายให้กับวัดไผ่แขก เพื่อจะช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ให้วัดมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้ขอพร ซึ่งก่อนที่จะสร้างไอ้จ้อยขึ้นมานะคะ บอกว่า คนที่ดวงดีนี่นะคะ เขามาปรึกษาว่าจะสร้างแบบไหนอย่างไรนะคะ จึงสร้างในลักษณะที่เห็นเพราะคำว่าไอ้จ้อยเป็นเด็กโบราณ จึงสร้างให้แบบโบราณประกอบในฝันของโยมเป็นลักษณะดังกล่าวตามนิมิตที่ไปเข้าฝันเลยนะคะ จึงได้จัดพิธีบวงสรวงเปิดญาณบารมีของไอ้จ้อยให้เทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้เพื่อให้สถิตได้เต็มองค์ จะได้มาช่วยในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดไผ่แขกนะคะ สำหรับไอ้จ้อยตามความเชื่อนะคะ เป็นกุมารที่อยู่ที่วัดไผ่แขกนะคะจำแลงกายลงมาเป็นไอ้จ้อยนะคะ นี่เลยนะคะ ไอ้จ้อยเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ไอ้จ้อยยังเป็นสีดำอยู่นะคะ อีกหน่อยก็คงมีแผ่นทองติดเต็มเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อจุดประทัดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ทางวัดก็เอาไป ผูกไว้นี่หรือแขวนไว้ตรงนี้นะคะ ให้ประชาชนที่ไป กราบไหว้ขอพรได้เห็นนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปได้นะคะที่วัดอุทุมพรารามนะคะ หรือวัดไผ่แขกนะคะ อยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ